สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดียามเช้า มารดผักจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศนางกำลังเป็นนะคะ มะเขือเทศนอน ดอกไม้กำลังออกดอกพี่น้อง กำลังออกดอกกำลังงามเป็นดอกดาวเรือง เอิ้นดอกดาวเรืองอย่างวะ ดาวเรืองดอกน้อยๆเอิ้นดอกดาวเรืองอย่างวะ จำบ่ได้ค่ะ ทานตะวันกำลังออกดอกจูจีพี่น้องสบงามแต่มันคือดอกทานตะวันเขาเอิ้นทานตะวันยังวะ ทานตะวันดอกน้อยๆกำลังออกดอกเด้อจ้าพี่น้องจ้า อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะสวยออร่าเลยนะคะ เป็นทานตะวันนะคะ พี่น้อง มันนี้ก็บ่มีอย่างหลายนะคะมาหาดูสวนผักของนาง อันนี้เป็นมะเขือเทศเล็กกำลังเริ่มออกกำลังเริ่มเป็นหมากนะครับพี่น้อง มะเขือเทศนางสวยสวย นางเห็ดข้างให้มันเรียบร้อยเนาะ นี่ มะเขือเทศเล็กนะคะกำลังออก กำลังเป็นหมากแล้วพี่น้อง นางปลูกผสมกัน อันนี้มะเขือเทศใหญ่ ใหญ่น้ำหน่อยน้ำผสมกันพี่น้องเอ้ย กำลังสวยค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ตอนเที่ยงตอนบ่ายก็จะขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ดแล้วนะคะจะไปสวรรค์พี่น้องไปเฮ็ดเวียกไปทำธุระ แล้วก็อามาลาก็จะขึ้นไปเรียนขับรถมั้ง ดูดอกทานตะวันมันออกพี่น้องมันจะออกหลายเนาะดอกทานตะวันอันนี้นะบ่เคยปลูกจากเถื่อ เขาเอิ้นทานตะวันอะไรอย่างวะ ลืมชื่อละ สวยครับพี่น้องขา พริกก็กำลังแตกกับพี่น้องนั่งตอนมันให้มันแตกหลายๆ นี่ค่ะพริก เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะพี่น้องขานี่จ้า ตอนมันค่ะให้มันแตก อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำพี่น้องเอ้ยบ่ห่อจักเถื่อ จังน้ำได้เสียห่อกะหล่ำก็ได้ งามมหางามกับบ่ห่อจักเถื่อพี่น้อง ตื่นแต่เช้าอากาศดีดี อันนี้ก็คือกะหล่ำนะคะ คือนานห่อแต่ไอ้แฉะเฮ้ย ย่ำใดหนูสิห่อกำลังสิเริ่มห่อบ่นี่ กำลังเริ่มห่อจ้า สิห่อจากนอกเข้าในจากในออกมาเรื่อยๆห่อข้างในของมันเองวะวะ นางบ่รู้นะคะ งามปานนี่บ่ห่อจักเถื่อพี่น้อง อันนี้คือผักสวนครัวของนางจ้า มันก็เริ่มแก่แล้ว เดี๋ยวเราก็สิปลูกใหม่อีกพี่น้อง อันนี้คือกะหล่ำ แก่แล้วก็ปลูกใหม่ ผักบุ้งในแห้งเก็บแห้งแตกนะคะ จ้ะ ทางพุ่นก็เป็นกะหล่ำกับคะน้าพี่น้อง บ่ห่อจากเถื่อผักก็ได้ เมื่อไหร่คุณจะห่อให้ด้วยนะคะ อันนี้ว่านไหมอีกแล้วค่ะ มันเป็นคะน้า ตื่นมาหารถผักถางหญ้าจ้ะพี่น้องจ๋า ผักกะ กำลังงาม งามแท้งามว่าพี่น้องเบิ่ง ผักกะหล่ำกะ แต่มันบ่นี่จักเถื่อเนาะ มันคือบ่ออกนี่จักเถื่อวะ คือบ่ห่อจักเถื่อพี่น้อง ห่อให้ด้วยแล้วก็ห่อให้ด้วย คันผู้ใดมักปลูกผักก็สิมีความสุขพี่น้อง มักปลูกว่า มักอยู่กับต้นไม้ต้นหญ้าที่เราปลูกผักที่เราปลูกนะ เราเห็นมันงามนะก็มีความสุขพี่น้อง แต่เวลาเห็นมี แมลงหยังมากินกะ รู้สึกหงุดหงิดคือกันเด้ เพราะว่า เวลาเราปลูกผักกินเองเราบ่อยากใส่สารเคมีเราบ่อยากฉีดหยังเราบ่อยากเฮ็ดหยังหั้นนะ เวลาแมลงมากินก็แบบต้องหาวิธีธรรมศาสตร์มาเฮ็ดบางทีก็แก้ไขบ่ได้ พริกนางกำลังขึ้น กำลังแตกจ้า ปลูกผักมันก็เพื่อสิได้กินเด้ แต่ว่า เวลาเราปลูกเราเห็นมันงามแล้วเรามีความสุข คันผู้ใดเคยผู้ใดมักปลูกก็สิเป็นคือนาง นางน่ะมักปลูกมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เอ่อ ตั้งแต่ยังน้อยๆนางอยู่กับแม่นางนะ ตั้งแต่แม่ยังยังอยู่นะ อายุนางประมาณตอนนั้นก็ประมาณแปดเก้าปีนางก็มักปลูก ปลูก นางปลูกอยู่หน้า ปลูกจนคนขี้คร้านกินนำพู้นละ ต้นตอกต้นตาลต้นไม้ใหญ่นางปลูกไว้อะ ซุมื้อนี้ใหญ่เบิดเลย บางทีเขาเจ้าก็ตัดถิ่ม อยู่หน้าต้นตาลจนใหญ่จนสิเป็นหมาก วันอาทิตย์เราก็จะให้รถมาไถสวน สิเฮ็ดสวนมันสำปะหลังอีกประมาณสองเฮกตาร์พี่น้อง เพราะว่า ปีนี้เฮ็ดซ้ำนี่ก็พอได้อยู่ น้องๆก็ได้เงินหลายอยู่ เฮากลางก็สิปีหน้านี่ นี่แหละ วันอาทิตย์นี่รถเพิ่นสิมาเถิกให้สิมาดุดให้หั้นนะ ค่าจ้างก็เฮกตาร์ละหมื่นกว่าบาท นางสิเฮ็ดสองเฮกตาร์ สองเฮกตาร์ก็ประมาณ เฮกตาร์หนึ่งก็หกไร่ปลายเนาะ ก็ประมาณสิบสองไร่ นะก็เฮ็ดสวนคลองแล้วก็สวนนั่นอีก สวน ที่ดินติดริมถนนนางก็สะดุดแล้วก็สิล้อมรั้วไว้แล้วก็สิไปปลูกไม้ไว้เพราะว่า มันเป็นที่บ้านเฮานะ มันก็สิไปให้รถเพิ่นมาไอ้ดุดให้มันเป็นแปลนแล้วก็ สิปลูกต้นไม้ไว้ ปลูกไปว่าต้นไม้กินหมากปลูกไว้ประดับให้เด้เผื่อวันใดเฮามีเงินสร้างบ้านเฮาก็สิได้สร้างเป็นบ้านสวนไปเลยหั้นนะพี่น้อง แต่จักยามใดสิมีดอกแต่ก็เฮ็ดไว้ปลูกต้นไม้ไว้ แล้วนางเฮ็ดสวนมันนางสิเป็นคนลงทุนเบิดเฮ็ดสวนต้องเฮ็ดสวนมันสำปะหลังมันนะเฮ็ดมา สองเหมือนปีที่แล้วนี่ ก็นางเป็นคนลงทุนเบิดทุกบาททุกสตางค์แต่ว่าเวลาเก็บเกี่ยวนะนางใส่น้องนางเป็นคนเก็บเกี่ยว แล้วก็ให้เขาเจ้าขายเอาเงินเองหั้นนะให้ขายเอาเองเขาเจ้าก็เก็บเงินไปของเขาให้เขาเก็บส่วนค่าใช้จ่ายครัวเรือนนางก็เป็นคนจ่ายเบิด ทุกอย่างแต่นางให้น้องนางเป็นคนเก็บหาเงินเก็บ สร้างชีวิตไว้ให้เขานะพี่น้อง เฮาก็จักสิอยู่ได้ฮอดมื้อใดเฮ็ดไว้ให้ลูกให้น้องให้ลูกให้หลานแหละเพราะเฮาก็บ่ได้มีครอบครัว ทรัพย์สมบัติทุกอย่างก็เฮ็ดไว้ให้น้องเบิดเพราะว่าเป็นเศรษฐีหลายๆก็เอาไว้ให้น้องเบิด แล้วก็ ให้เขาเจ้ามีเงินเก็บฝากธนาคารสู่สู่เดือนหั้นนะเพราะว่าเงินรายได้จาก YouTube นางก็แบ่งให้น้องไปฝากธนาคารไว้สู่เดือน เป็นเงินเดือนเลยนะทุกเดือนแล้วก็ส่วนเงินขายมันขายหยังก็ให้น้องเอาไปฝากธนาคารไว้ เพื่ออนาคตเขาข้างหน้าพี่น้อง ส่วนตัวนางนะนางบ่สนใจดอกสิจะเกิดหยังขึ้นกับนางเพราะว่า ชีวิตโตคนเดียวเขาเจ้ามีครอบครัวชีวิตเฮาโตคนเดียวนะพี่น้องเกิดหยังขึ้นมาก็บ่ได้เสียใจ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าอิหยังก็ได้บ่ได้ห่วงถ้าส่วน ส่วนมื้ออื่นเฮาสิ เกิดหยังขึ้นกับชีวิตเฮาจั่งซี้นางก็บ่ได้เสียใจเพราะว่า อย่างน้อยนางก็ได้เฮ็ดไว้ให้ครอบครัวนางแล้วได้ดูแลครอบครัวนางแล้ว นางพยายามสิเฮ็ดไว้หลายๆอย่างอยู่ เฮ็ดส่ำเราเฮ็ดได้แหละพี่น้องเราก็โตคนเดียวเนาะดูแลครอบครัว นี่ก็ใช้คำว่าดุดมันอีกปลูกมันสำปะหลังหลายๆอย่างน้อยปีหนึ่ง ปีหนึ่งเราขายมันปีหนึ่งได้จัก แสนเนี่ยก็มีเงินเก็บปีละจักแสนก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าปีที่แล้วเฮ็ดบ่หลายก็ได้บ่หลายดอกน่าสิได้ประมาณ มันยังบ่แล้วหั้นนะ คันแล้วก็น่าสิได้ประมาณห้าหกหมื่นอยู่มั้ง น่าจะได้ประมาณนั้นแหละ เขาก็มีเงินเก็บของเขาว่าต้นทุนมันก็บ่ได้หลายปลูกมันนะพี่น้องเพราะว่า เราก็บ่ได้เฮ็ดเต็มที่นะเราปลูก ระยะฤดูฝนนะนะพี่น้องมันก็บ่ได้เฮ็ดต้นทุนก็บ่ได้เฮ็ดหลายพอปานใด เฮ้ยกะหล่ำก็งามงามพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิไปธุระสิขึ้นไปในสวรรค์กับอำมาลากากีแต่อำมาลาน่าจะขึ้นนำหลังพอล ล่าขึ้นก่อนขึ้นไปเวียก น่าจะไปเฮียดขับรถ โอ้ยจักสิกินหยังตื่นมาค่ำมาก็ได้พี่น้องเอ้ย ลงมาจากสวรรค์ยังสิไปหาแหย่ไข่มดแดงอยากกินไข่มดแดง พี่น้อง กะหล่ำมันคือบ่ห่อวะ เดินบ่ทันได้ถึงส่วนที่มันห่อบ่ พี่น้องกะสั่นกะส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดกะพบพ้อกันนะคะตอนบ่ายๆนางจะขึ้นไปในเมืองพี่น้องไป อาจไปเฮ็ดธุระแล้วแล้วก็สิไปนอนพักผ่อนในเมืองแบบว่า จักสองสามมื้อกับอำมาลาอีกอย่างอำมาลาก็สิไปเรียนขับรถหั้นนะพี่น้อง ก็จะกับโปรดติดตามนะคะว่านางจะทำอะไรในเมืองนะคะพี่น้องขา สวัสดีค่ะฝากติดตามนางด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า